ก็สวัสดีในยามเช้าของ
ทดสอบ 1 2 3 4 5
วันที่ 8 เมษายนวันนี้ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนบ้านแตน นี่ก็เป็น อาคารทรงปัญญา ก็อาคารนี้ก็ เกือบ100 ปี วันนี้ก็ทางโรงเรียนก็ได้มีการทำบุญ โรงเรียนก็คือ โรงเรียนนี้ได้ก่อตั้งมาแล้ว 98 ปีอีก2 ปีก็จะถึง 100 ปี
สวัสดีค่ะผู้ปกครอง
ก็ถือว่า
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติสวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ
วันนี้ก็จะมีการทำบุญตักบาตร
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านแตนค่ะ
ก็คือเป็นการทำบุญ
วันนี้เป็นวันดีที่พวกเราทุกคนนะคะ จะได้มาร่วมใจร่วมบุญ
นี่ก็เป็นสภาพ
เพื่อโรงเรียนของเราค่ะ
โดยรอบ
ท่านผู้ปกครองที่มาถึงแล้วนะคะ
วันนี้ก็จะมี การแสดงของนักเรียนหรือว่า
ท่านที่มาเตรียมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในช่วงตอนประมาณ
เป็นวงดนตรี
9 นาฬิกาก็ขอเรียนเชิญนะคะ
ก็เป็น
ได้นำสิ่งของที่ท่านเตรียมมา
ที่ว่า เป็นการแสดงของเด็กนักเรียน
มาวางไว้ที่โต๊ะได้ถึงอาคารทรงปัญญานะคะ
บ้านแตน
ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมโต๊ะไว้สำหรับทุกท่านนะคะและก็วันนี้นะคะขอขอบคุณ
นี่ก็จะเป็น สถานที่ ที่จะมีการจัดแสดงวงดนตรี ส่วนโซนตรงนี้ก็เป็นป้ายก็เขียนว่า
ทางอาคาร
ฮักนะ
ด้านตะวันออกนู้นจะมีคุณครู
โรงเรียนโซเตลนี่ก็เป็นภาษาสวยหรือว่าภาษาชาวกุย โรงเรียนโซเตลก็คือโรงเรียนบ้านแตน
คุณที่ท่านได้
นี่ก็จะเป็นที่
เอามาวันนี้นะคะ ยังมีจะได้ซองสีฟ้าเป็น
<coughs> กับการประดับ ประดาด้วย
ซองบอกบุญ
ถือว่าอุปกรณ์ทำมาหากิน
จากโรงเรียนผู้ปกครอง
นี่ก็คุณครูมาแล้วคุณครูวรวุฒิ
ก็เอาไปส่งที่คุณครูสิริโสภาที่นั่งอยู่ทางด้านตะวันออกอาคารนะคะ
นี่ก็จะเป็นสถานที่ เพื่อจะนิมนต์พระ
เดี๋ยวเราก็จะรอพิธีการรอความพร้อมไปเรื่อยๆนะคะจนกว่า
ก็คือ ที่
ทุกอย่างจะลงตัวตอนนี้ฝ่ายดนตรีก็กำลังเตรียมความพร้อมนะคะ
เรียกว่า ให้ ผู้ฝ่าย ผู้ปกครองนี้ ให้ผู้ปกครองมาร่วมกัน
นักเรียนที่เตรีย
ตักบาตร
มข้าวสารเตรียมสิ่งของเตรียมอาหารที่จะมา
นี่ก็ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวม ทีนี้ก็ผู้ปกครองหรือว่า ทุกหน่วยทุกองค์กรก็เริ่ม
นะครับ
ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนี่ก็
อันนี้นำเรียนทุกท่านนะครับได้ทราบคร่าวๆไว้ก่อนนะครับว่าเรา จะมีการกิจกรรมหาทุนที่จะมาต่อยอดนะครับสร้างโดมเพื่อประกอบพิธีกรรมในการบวงสรวงปู่ตานะครับจะมีที่
ช่วงเช้านี้ก็จะมีการ
นั่ง มีที่พักหรือกิจกรรมกลางแจ้งนะครับบริเวณสนามโรงเรียน
เซ่นสรวงปู่ตา ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็น
อันนี้นำเรียนเบื้องต้นนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบและก็ได้เตรียมตัวครับ
สถานที่ชาวบ้านเคารพบูชา
กองในการ
นี่ก็
รับสายทานศรัทธารู้สึกว่าจะเป็นทางเข้าอยู่ทางโน้นนะครับ
ตอนนี้ก็ใช้พื้นที่ ไม่เยอะ ในการตักบาตรในครั้งนี้
ทางนี้อยู่ตรงนี้ คุณตารีว่าบริจาคกับใครคุณครูโอ้มารับศรัทธาจากคุณตารีหน่อยเร็ว
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเนืองแน่น
นะครับท่านได้ที่ถือบัญชีนะครับ เจ้าหน้าที่ หน้าห้องประชุมนะครับเจ้าหน้าที่รับอนุโมทนาปัจจัยร่วมบุญนะครับอยู่ด้านหน้าหอประชุม
นี่เป็น บรรยากาศ รอบๆก็จะมารอ
นะครับ เรียนเชิญไป
ใส่บาตรกับพระคุณเจ้า
อนุโมทนาตรงนั้นเลยนะครับ
ที่ได้นิมนต์มา อันนี้ก็นิมนต์มาจากวัดศรีวิหารเจริญแล้วก็วัดพรหมศิลาเตน ก็นิมนต์มา10 กว่ารูป ตอนนี้ก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆได้เดิน
ครับเมื่อเสร็จจากกิจกรรมทำบุญตักบาตรนะครับ
วิท้ายตอนนี้วิจับก็
ก็ ถวายภัตตาหารนะครับกิจกรรมของนักเรียนจะได้ ชมการแสดงการเล่นเป็นวงดนตรีของโรงเรียนบ้านแตน
จะได้ยิ้มใส่ยิ้มสวยๆโอ้ เหมยก็มาด้วย
นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็
นี่ก็เป็นงาน
เซิร์ฟนะครับเซิร์ฟด้วยเสียงพิณ นะครับเสียงพิณ วันที่ 13 ก็จะมีการรำแกบอนะครับ
นี่ก็ ครบรอบ 98 ปี โรงเรียนบ้านแตน
รำแกบอก็จะรำกลางสนามนั่นแหละ
ตอนนี้ทุกฝ่ายก็
นะด้านหน้าปู่ตา รำแกบอด้วย
มาพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นทางคณะสงฆ์
เราจะเห็นนางรำ เวลารำแกบอก็จะรำอยู่ประมาณ 4-5 คนนะครับแต่เช้านี้ก็จะ
เดี๋ยวส่งให้หน่อยส่งให้ดูหน่อยนะ
มีจำนวนมากพอสมควรนะครับสำหรับผู้ที่จะ
ได้เดี๋ยวส่งให้ดู
แสดงนะครับรำแกบอนะวันที่
นี่ก็
13 เมษายนซึ่งเป็นวันประกอบพิธีบวงสรวงปู่ตาวันนั้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับแต่ละครอบครัวได้เตรียม
ถือว่าก็มาเนืองแน่น
พร้อมในเรื่องของการแต่งกายชุดกุย นะครับมีหัวหมูเป็นเครื่องสังเวย
ตอนนี้ก็
เข้ามาได้เลยนะครับผู้ที่
เริ่มพิธีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
ถือ ภาชนะ
รูปแรกก็จะเป็นพระมหาอาจารย์สุขพนวโรนี่ก็จะเป็นรอง
เข้าเลยนะครับเข้าไปเลย
เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ ก็ได้มาเป็นเกียรติ ตอนนี้ก็
ภัตตาหารถวายพระสงฆ์นะครับยกมาวางที่โต๊ะอาหารเลยนะครับ
ชาวบ้าน
เจ้าภาพโรงทาน
มาเยอะแยะเลยมันจะเป็น
ใดจะถวายพระคุณท่านก็มาวางที่โต๊ะอาหารพระทหารเลยนะครับเอาพระทหารมาวางเลยนะครับ
ข้าราชการครู แล้วก็เป็น ชาวบ้าน นี่เป็นการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
ทางครัวถ้ามีภัตตาหารยกมาวางที่โต๊ะ ภัตตาหารพระคุณท่านรับบิณฑบาตเสร็จแล้วก็นิมนต์ท่านฉันต่อเลยนะครับ เจ้าภาพโรงทานท่านมีภัตตาหารหรือถ้ามีน้ำจะถวายพระคุณท่านก็มาที่เตรียมที่โต๊ะภัตตาหารเลยนะครับ เมื่อท่านรับบิณฑบาตเสร็จแล้วก็จะนิมนต์พระคุณท่านทุกรูปนะครับได้ฉันภัตตาหารต่อนะครับ
ผู้รู้รู้อันนี้คือ ลูก นั่นแหละลูกพี่พืช นี่ก็จะจัดอยู่ทุกปีนี่ก็ปีที่
ครับ
98 อีก 2 ปีก็จะครบ 100 ก็ถือว่าเป็นสถานศึกษาที่มีความเก่าแก่ แล้วก็ ถือว่ามีการ
ครับ ถ้าหากว่าไม่มีข้าวสวยก็
สร้างนักปราชญ์ได้
รอบเดียวก็
เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น
ใส่ให้หมดเลยนะครับถ้าจะใส่ให้หมดเลย
ข้าราชการครูทหารตำรวจหรือว่า ทางด้านคณะสงฆ์
ใส่รอบเดียวก็
ก็จบไปจากนี้ก็ได้เปรียญ
หมดเลยนะครับเพราะว่าไม่มีข้าวสวย
9 ประโยค ก็ตอนนี้ก็ 13 รูป
หรือถ้ามีก็เดี๋ยวมาถวาย ก็เดี๋ยวให้พระคุณท่านมานั่งฉันภัตตาหารได้ประมาณ3 คำนะครับพระพุทธธรรมพระสงฆ์นะครับโรงทานก็เปิดเลยนะเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้ารอพระคุณท่านฉันเดี๋ยวพี่น้องจะรอไม่ไหว <laughs> พอท่านฉันได้3 คำโรงทานก็เปิดเลยนะทางโน้น อันนี้เรารับพรแล้วนะครับรับพรแล้ว ใส่ให้หมดในรอบแรกนี้เลยนะครับใส่ให้หมดเลยนะครับขออนุโมทนาบุญขอบคุณกับทุกท่านนะครับผู้ปกครองแล้วก็ คณะ ผู้มีอุปการะคุณต่อโรงเรียน นะครับทุกท่านนะครับคณะกรรมการสถานศึกษาทั้งอดีตและปัจจุบันนะครับผู้บริหาร ทั้งอดีตและปัจจุบันคุณครูนะครับอดีตคุณครูและก็คุณครูทั้งปัจจุบันพร้อมทั้งผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองนักเรียน ทุกชั้นเรียนนะครับทุกชั้นเรียน วันนี้ที่ได้มาร่วมทำบุญครบ รอบ 98 ปีโรงเรียนบ้านแตงของเรานะครับ ศรัทธาเนืองแน่นนะครับด้วย การน้อมจิตน้อมใจมาประกอบคุณงามความดีนะก็ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ทางไกลปลอดภัย ตลอดการเดินทางนะครับ ครับเมื่อพระคุณท่านรับบิณฑบาต สิ้นสุดใน ครั้งสุดท้ายก็กราบนิมนต์พระคุณท่านประจำที่โต๊ะภัตตาหารเลยนะครับ กราบนิมนต์พระคุณท่านนะครับที่โต๊ะภัตตาหารเพื่อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชอบเว้ยชอบเว้ย
ได้
นี่สุดท้ายวันนี้นี่สุดท้าย ตอนนี้ปัจจัยอย่างเดียว
นะครับ นิมนต์พระคุณท่านที่โต๊ะอาหารเลยนะครับ
คนสุดท้ายได้ด้วย
และเมื่อพระคุณท่านนั่งแล้วก็ให้ท่านได้ถวายพระคุณท่านเลยนะครับถวายพระทหาร เมื่อพระคุณท่านนั่งครบนะครับครบทุกรูปนะครับท่านฉันได้ประมาณ3 คำขึ้นไป ทางโรงทานนะครับทางโรงทานก็เปิดได้นะครับเดี๋ยวให้ท่านฉันก่อนนะครับแต่ตอนนี้ยัง เบรกไว้นิดนึงก่อนนะครับเบรกไว้ก่อน นะเบรกไว้ก่อนนะครับแจ้งไปยังเจ้าภาพโรงทานนะครับวันนี้ มี คุณสมคิด สิงห์ยังนะครับมีร้านขมิ้นนะครับครอบครัวและญาติของท่านผู้อำนวยการ
คือแต่สุดท้ายไปเซิร์ฟ
น้องมนต์สยามสบายร้านปลาทู ไอศครีมนะครับส้มตำผัดหมี่น้องแซมส้มตำขนมจีนโรงเรียนบ้านแตนโรงทานครูวุฒิมนโรงทานครูละไม
ลูกแต่สุดท้ายนะ
นะครับโรงทานของ น้องๆนะครับผู้ขายน้ำที่โรงเรียนบ้านแตนนะครับผู้ปกครองน้องทีโร่นะครับผู้ปกครองน้องแก๊งร้านยาดีศรีขอรภูมิคุณวิริยาหนุนชูนะครับคุณสุดารัตน์คำทอง ของหวานนะครับมีของหวาน มะม่วงนะครับ เมื่อพระคุณท่านนั่งที่โต๊ะอาหารแล้วก็ยก ภัตตาหารถวายเลยนะครับประเคนท่านฉันเลยนะครับนิมนต์ฉันเลย เมื่อพระคุณท่านครบทุกโต๊ะแล้วก็ ทางโรงทานนะครับทางโรงทานก็ เอาตามอัธยาศัยเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับคือทานให้อิ่มนะครับทานให้อิ่มก่อน ทานให้อิ่มก่อนแล้วก็ค่อย แพ็ค ค่อยแพ็คใส่อุปกรณ์ โรงทานเยอะนะครับวันนี้โรงทาน14 15โรงทานก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับไม่ใช่น้อยๆขออนุโมทนาขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าภาพโรง